ก็ Dental Hub เป็นคลินิกที่ผมไว้ใจนะครับ เนื่องจากว่าผมเจอปัญหาฟันเกส่วนตัวเคยใช้บริการที่คลินิกนี้มาก็เลยมีความมั่นใจที่จะลองปรึกษาปัญหากับทางที่นี่ดู หลังจากที่ปรึกษากับทางคุณหมอที่นี่นะครับเขาก็แนะนำว่าการจัดฟันใสเนี่ยฟังดูแล้วมันค่อนข้างตอบโจทย์กับไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิตและการทำงานของผมซึ่งไม่ค่อยจะมีเวลาอะไรมากเท่าไหร่แล้วก็มันไม่ต้องมาหาหมอบ่อยๆ2-3 เดือนครั้งก็มาก็ได้แล้วก็ทีนี้มันก็เห็นเลยว่าฟันของเราในอนาคตจะเป็นยังไงจากรูปครอบฟันเลยนะครับในการแลกที่ดีในการที่เราจะยอมจ่ายมากขึ้นอีกหน่อยหนึ่งแลกกับสิ่งที่เราจะได้มาก็คือเราไม่ต้องเสียเวลามากแล้วก็เราเห็นอนาคตว่าฟันของเราจะเป็นยังไง ก็ 3 เดือนครับครั้งนี้เป็นครั้งที่มาครั้งที่2แล้วก็ทำให้รู้สึกมั่นใจมากขึ้นมันเห็นผลลัพธ์ฟันเปลี่ยนแปลงขึ้นมาไม่กระทบกับการใช้ชีวิตการทำงานมากเพราะว่าด้วยหน้าที่ที่ต้องเจอลูกค้ามากมายเลยทำให้เราไม่สามารถที่จะมีแฟชั่นอะไรมากได้มันใสแล้วมันก็เลยมองไม่เห็นค่อนข้างมั่นใจมากขึ้นเลยครับก็สำหรับคนที่กำลังมองหาคลินิกที่จะทำการจัดฟันใสก็แนะนำที่นี่เลยครับเพราะว่าทางผมเองก็เคยทั้งขูดหินปูนทำรากฟันเทียมแล้วก็จัดฟันใสมาซึ่งคุณหมอที่นี่มือเบาไว้ใจได้ก็บรรยากาศคลินิกที่นี่นะครับค่อนข้างโปร่งโล่งสบายพนักงานดูแลเป็นกันเองอบอุ่นแล้วก็ใครอยากปรึกษาจัดฟันใสก็ลองมาที่นี่นะครับ Dental Hub